ก๋วยเตี๋ยวเรือหลัก7ตรงกม7นะฮะบางนานะครับร้านนี้เลย จะบอกว่าอร่อยมากน้ำเขานัวและเส้นเขาหนึบมากเราไปลุยกันมีหลายอย่างเลยมีโอ้โหผ้าขี้ริ้วมีเนื้อเปื่อยมีเนื้อลายมีครบปะเฮ้ยแล้วร้านนี้เขามีน่องลายมีปลายเสือมีเอ็นเนื้อด้วยนะฮะเอาเดี๋ยวเราลุยกันต่อโอ้โหนี่น้ำตกพร้อมนะฮะเอาลงไปครับ โอ้โหดูดิน่ากินมากเอ็นกับริ้วนะเวลากินนะฮะ นี่กากหมูลงไปแน่นๆแบบนี้ กากเต็มๆอย่างนี้มาลุยครับ โคตรดี นี่ เส้นเล็กโคตรหนึบเลยลุยครับ โอ้ ผ้าขี้ริ้ว เวลาเข้ามานะเข้ามาเป็นตอนแบบนี้เลยนะลุยครับ เนื้อดู เอ็นหนาๆเด้งๆหนุบๆลุยครับ หมดลงไปอย่างเดียวรู้เรื่องเลย ก็อร่อยแล้ว โอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้กินแล้วแบบแอบชิมไปชามแรกแล้วตกใจเลยแบบ อะไรเส้นหนึบได้ขนาดนั้นลุยครับ โคตรหนึบนี่ดูผ้าขี้ริ้ว ดูริ้วดูริ้ว โอ้ลุยฮะ กรอบมาก ผงเนื้อหมกตับ สีสัน เด็ดจริงอะลุยครับ ต้นหอมแบบแคบหมูต้องมา นี่ฮะเตี๋ยวเรือต้องเป็นเกี่ยวกับแคบหมูแบบนี้เลยครับ มา ทำนี้ นี่ น่องลาย ดูเนื้อดิหนาๆใหญ่ๆ โอ้โหผ้าขี้ลงผ้าขี้ริ้วใส่รวมๆกันมา อย่างเด็ดนี่ ร้านนี้นะฮะเป็นเล่นไปดูเอ็นดูเอ็นเอ็นก็มีนะครับลุยฮะ หนึบมากโคตรดี เอาเทรวมเลย อย่างเด็ด พริกลง เลยว่าอร่อยจริงๆแล้วก็ เส้นเล็กนี่หนึบเกินต้านมากๆลุยครับ โคตรหนึบอ่ะ ผ้าขี้ริ้วนะฮะเนื้อน่องลายด้วยคู่ไปเลยเอา ขี้ริ้วกับน่องลายให้เห็นน่องลายชัดๆนี่อย่างนี้กับผ้าขี้ริ้วโอ้โห ลุยครับ แบบว่า โคตรเด็ดเลยลุยครับ ดูน่องลายเขาให้มา ความหนาใหญ่ของน่องลายเขา โอ้โหมาฮะ เฮ้ยอร่อยจริงลุยครับ ฟินอ่ะ เส้นเล็กเทพมากลุยครับ มากเข้มข้นมากๆก็ดี มาทำนี่รวมๆเลย ผัดขี้ริ้วกากหมูเอยเอ็นเอย ใส่ไปครบๆก่อน โอ้เดี๋ยวนี่ผัดขี้ริ้วนะฮะ เอ็นกากเจียวมาครบๆไปคำนี้ ลุยฮะ ก๋วยเตี๋ยวเรือหลัก 7นะครับอยู่ตรงบางนากม.7มาตำได้ร้านนี้โคตรอร่อยยอดครับเยี่ยม